สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็กำลังออกเดินทางนะครับ ชมนะครับ อ่าเวียงจันทร์
ตลาดสีหอม
ใช่ไหม ตลาดสีหอมนะครับ มากับคุณพี่นะครับผม มากับเพื่อนนะครับ อืม อยู่ที่ลาวเขาก็จะขับรถ คนละฝั่งกับที่ไทยนะครับ นี่ มาเที่ยวนะครับผม คันข้างหน้าจะเป็นของพี่เอนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวนะครับ ตอนไปถึงตลาดผมจะมีอีกหนึ่ง อี พี นะครับอันนี้ใกล้ถึงยัง
จะถึงแล้วนี่
ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมถึงแล้วเหรอ ตรงนี้เหรอ แต่ที่นี่เขาก็จะเป็นนิยมเป็นรถไฟฟ้านะครับ เป็นรถไฟฟ้า
โอ้รถติดแฮงเนาะ
ไปได้เตีย ไม่ไปมาอยู่ที่นี่มันก็จะเป็นวินวินหน่อยนะครับเพราะว่ามัน
มาทำถนน
ใช่ สร้างถนนกันนะครับ นี่คุยอีนะครับ
แต่ไอ้เป่ายังไม่เคยมารอจักเทื่ออยู่
แม่มือหวามากเลยนะ
เนี่ย
มือหวาตัดตลาด
อันนี้เป็นรถติดเพราะว่า
เมื่อก่อนเรา
ไอ้ตรงที่เรามาเมื่อวานเนี่ยแม่
รถติดอะไรวะ
เขาสร้างถนนไงก็ตรงตอนที่เขาว่าสร้างถนนน่ะ
เออเขาทำถนน เขาทำถนนยังไม่เสร็จ ถ้าเสร็จแล้วจะสวย
หรอ หรอ
อันอันนี้รถพี่เปาก็ยังไม่เสร็จใช่ไหม ยังไม่มาใช่ไหม
ไม่รู้โอ้ได้ข้างหลังคุณ
รถพี่อังเปาอยู่ข้างหลังนะครับ
จอดใส่
ข้างหน้า ท้ายาง
เข้าไปดีมากแล้ว
อืมเออดีมากก็ได้ทั้งหน้าก็ได้ท้ายาง
เดี๋ยวนี้เขาเป็นนิยมนิยมเป็นรถไฟฟ้าเลยที่นี่รถไฟฟ้าเยอะมากนะครับ
กินของเออโอ้ไม่ธรรมดา
ตอนกลางคืนคือน่าเที่ยวมาก อันนี้อะไรเจ้าต้นตำรับออนแนมเนือง
แหนมเนือง
ไม่ได้คนจีนมันแบบว่า
ฮัลโหล
โอ้เหม็นทุเรียนปะ
หอมมากทุเรียน ลูกเท่าไหร่สามหมื่นหรอโลละโลสามโลแสนอะไรวะ เงาะเงาะ
โลละเก้าสิบเก้าพัน
เก้าสิบเก้าพัน
เก้าสิบเก้าพันกีบ
ร้อยกว่าบาท
แม่น
ร้อยกว่าบาท นี่นี่แสนกีบถ้าถ้าแสนกีบคือร้อยห้าสิบบาทนะครับ
บ่ฮู้เลยว่ามื้อเลย
ก็แสดงว่าโลละร้อยสี่สิบกว่าบาท
แต่แล้วตอนนี้ยังไม่ทำเป็นถนนแบบนี้ใช่ไหม
เขาจะเอาสายไฟ
ทางไปไปไหน
แม่นใจกลางเมือง
เอาสายไฟลง
อ๋อโอเค
อ๋อเขาเขาเขาจะสายไฟลงใต้ดิน
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีถนนก็คือแต่ก่อนมันเป็นถนนแบบนั้นใช่ไหม
เป็นเป็นลาดยาง
อ๋อ เป็นโครงข่ายอยู่
ฝั่งแล้วเนาะ
โอ้นะครับมีเพลงไทยด้วยนะครับผมเราต้องพูดแล้วลิขสิทธิ์แรงมากเลยนะครับผมลิขสิทธิ์แรงพุ่งมากเลยนะครับผม เก้าร้อย
ฝั่งนี้
พัน
ฝั่งไหนอะ
หนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาททุเรียนที่นี่อ่ะกิโลละ อืม
โอ้เหม็น
อุ้ยถ้าเป็นกล่องกล่องถูกมากอ่ะ
โอ้เหม็น
ไม่กินเหรอ ก็ซื้อให้กินสักหน่อย
ไม่ไม่ไม่เอาค่ะ
เออพี่เปาเปายังมาไม่ถึงพี่เปาเปา เราจอดตรงนี้ใช่ไหม
คุยไปอีก
ถึงแล้ว เดี๋ยวรอรอพี่เปาเปาหรือเปล่า ไม่เอาแก้วไป เอาแก้วไว้ที่รถดีกว่า ครับ พาพี่ออมแอมมานะครับผม กุญแจรถเนี่ย เออ เรารอรอก่อนดีกว่าเพราะมัน อันนี้ Say hi ครูเอนะครับผมได้ทำปกก่อน โอเค เป็นคือเป็นคืนที่สองเมื่อวานนี้มาถึงประมาณหนึ่งทุ่มเศษหนึ่งทุ่มเศษ
เอาผู้สองคนได้บอกเป็นคนที่ซ่าที่สุดในสามโลก
ซา บอกไอ้น้องนั่นเองซา
เมื่อย เมื่อยแล้ว
เรารอเรารอดีกว่าเดี๋ยวเรารอก่อนเพราะว่ามัน เขาติดต่อไม่ได้ไง
อ๋อไม่มีดิ
เขาโทรมาแล้วเขาโทรโอ้ย
อืม
เอาเอาเหรอ งั้นเราก็ไปก่อนปะ
ไม่ใช่เป็นคนมา
จะได้ไปยืนรอไง
อยู่ได้เลย
เอาคือถือแค่
อ๋อ ไปยัง
พวกหอยคงหอยแครงนะครับ อยู่ที่ ประเทศลาวเขาจะไม่มีครับไม่มีค่ะนะครับ ก็จะสบายดีเจอกันก็ต้องสบายดีสบายดีสบายดี
มีอะไรแนะนำ มีอะไรแนะนำไหม
เออ
มีอะไรแนะนำไหม
จ้าค่ะเนี่ย เนี่ยอันนี้ก่อน
อ๋อ อะไร
อะ
ไม่เสียเลย ฟังเลย ฟังเลย ฟังเลยนะ อย่าละเปลี่ยน โอ้ เอาทุกหน้าเลยอย่าละแผ่น
ยางละแผ่นให้เป็นกับ
กล้องเท่าไหร่ กล้องเท่าไหร่มึง
แม่ เอาเอายางละแผ่นปนกันเป็นกับหนึ่ง เออจังมาเข้ามา
ประมาณเจ้านาที
ประมาณเจ้าหน้าที่ ครึ่งชั่วโมง
อ๋อเออได้ได้เลย
โอเค
จักบาท
ถาดหนึ่งกับมีแต่แสนสิบ
แสนบ่
แสนสิบกับ
จะเราจะเรามาเอาเนาะ
นี่นี่ บอก
แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทเอ้ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกีบ
แล้วเรา สั่งสองอันไหมล่ะสั่งสองถาดไหมล่ะ
เอาแล้วค่อยมาเลือกเอาก็ได้
สั่งสองถาดไหมล่ะ
ไม่มันจะได้ไม่ช้าไงก็ให้เขาทำเลยเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราอันนี้ไง
เพราะมันหลายคนไง
ใช่
เอาสองถาดเลย
สิ่งที่นักท่องเที่ยวก็เยอะมากครับ แล้วเจอกันในพีหน้าครับ